นี่ชลลี่
ค่ะคุณแม่
ทำไมลูกถึงไอคิวต่ำอย่างนี้ แม่บอกให้ลูกตั้งใจเรียนวิชา stat ใช่ไหม แกรู้ไหมวิชานี้ต้องมานำมาพัฒนาในเครืออมราพรของเรา
คุณหญิงแม่ ทำไมต้องว่าลูกแรงขนาดนี้ ลูกรู้ตัวว่าลูกสวย แต่เรื่องฉลาดลูกไม่ค่อยเก่งนะคุณแม่ สงสัยลูกจะได้ไอคิวต่ำจากคุณแม่
ยายชลลี่
อะไรยาฉันโดนคุณหญิงแม่ด่าฉันโง่เรื่องวิชาสถิติ ชอลลี่ถึงใครจะว่าว่าเธอโง่ แต่ฉันไม่เคยมองว่าเธอโง่เลยนะ นี่อารยาจะปลอบใจฉันใช่ไหม เอาแบบนี้เดี๋ยวมาที่ห้องฉัน ห้องฉันพอมีวิดีโอสอน stat อยู่บ้าง จริงๆเหรออารยา ฉันขอบคุณมากเลยนะไปสิไปกันไป
วันนี้จะมาสอนการทำโจทย์กำหนดการเชิงเส้นค่ะ โจทย์ของเราก็มีอยู่ว่าโรงงานผลิตจานและชามพลาสติก มีรายละเอียดการใช้เครื่องจักรและกำไรแสดงดังในตารางข้างล่างนี้ค่ะ จากโจทย์ก็จะให้หาว่าควรผลิตอย่างละกี่ใบใน 1 วันจึงจะได้กำไรที่สูงที่สุดค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะเราก็จะเริ่มต้นจากการกำหนดสมการก่อนนะคะ ในที่นี้เราจะกำหนดให้จาน1ใบ เป็นค่าแทนด้วยเป็นค่า x นะคะ ส่วนชาม1ใบเป็นค่า y ค่ะ และตอนนี้เราก็จะได้จาน1ใบเป็น x ชาม1ใบเป็น y ค่ะ ตอนนี้อย่างที่เราเห็นเครื่องจักร A เครื่องจักร B กำไร หน่วยของเครื่องจักรจะเป็นนาที แต่เครื่องจักรทำงานได้จะเป็นหน่วยชั่วโมง ตอนนี้เราจะต้องมาแปลงหน่วยจากชั่วโมงให้กลายเป็นนาทีเหมือนกับ การผลิตจานก่อนนะคะ ก็หลังจากเราได้ค่า x และ y แล้วต่อมาเราก็จะมาแปลง หน่วยของการทำงานของเครื่องจักรนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหน่วยจะตอนนี้จะมีเป็นแบบนาทีและชั่วโมงค่ะ เริ่มจาก การแปลงจาก 3 ชั่วโมงให้กลายเป็นนาทีก่อนนะคะ ก็จะเท่ากับ 3 คูณกับ 60 นาทีค่ะ ก็คือ 30 คูณกับ 60 เราก็จะได้เป็น 180 ค่ะ เหมือนกันอันนี้ 5 ชั่วโมง คูณกับ 60 คำตอบที่ได้ก็คือ 300 ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแปลงหน่วยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตั้งสมการกันแล้วนะคะ จะมี3ทั้งหมดเป็น3สมการ มีสมการเครื่องจักร A เครื่องจักร B แล้วก็กำไรค่ะ ค่ะ สมการเครื่องจักร A นะคะ ก็จะได้เป็น 2 นาทีก็คือ 2x บวกกับ 1 นาที y นะคะ 1y ก็คือ 1 นาที ในภายใต้เงื่อนไขวันละไม่เกิน 3 ชั่วโมง ก็คือ ภายใต้เงื่อนไขก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ นี่นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ชั่วโมงเราแปลงเป็นนาทีก็คือ 180 นาทีค่ะ ต่อมาค่ะ สมการที่2ค่ะ สมการเครื่องจักร B ค่ะ ก็เหมือนกัน x 1x บวกกับ 3y ภายใต้เงื่อนไขเหมือนกันค่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 300 นาที ค่ะ ตอนนี้เราได้2สมการแล้ว เราก็จะมา ตั้งสมการที่3กันคือสมการของกำไร กำไรเราจะแทนค่าด้วย p เท่ากับ 1x บวก 1.2 y นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมด 3 สมการแล้วค่ะ หลังจากเราตั้งสมการเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพิจารณาสมการค่ะ โดยเริ่มจากสมการแรกค่ะ 2x บวก 1y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 180 ค่ะ เราจะเริ่มจากการหาจุดตัดบนแกน y ก่อนนะคะ โดยใช้สมการ 2x 2x บวก 1y หรือ y เดียวก็ได้ค่ะ เท่ากับ 180 ค่ะ โดยที่การหาจุดตัดบนแกน y เราจะแทนค่า x ด้วย 0 ค่ะ บวกกับ y เท่ากับ 180 ค่ะ เมื่อ 0 คูณแล้วก็ได้ 0 ดังนั้น y ของเราเท่ากับ 180 ค่ะ ต่อมาจะตัดบนแกน x ค่ะ ใช้สมการเดียวกันเลย 2x บวก y เท่ากับ 180 แต่ในที่นี้เราจะแทนค่า y ด้วย 0 ค่ะ จะได้เป็นสมการ 2x บวก 0 เท่ากับ 180 ดังนั้น x จะเท่ากับ 180 หาร 2 x เดียวจะเท่ากับ 90 หลังจากเราหาเสร็จแล้วเราก็จะมาสรุปจุดตัดบนแกน x และแกน y กันนะคะ ค่ะ จุดตัดเริ่มจาก จุด ตัด บนแกน x ค่ะ บนแกน y ก่อนแล้วกันค่ะ จะได้เป็น x เป็น 0 ส่วน y เป็น 180 ค่ะ โดยเราจะเริ่มจากค่า x ก่อนเสมอนะคะ ค่ะ เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นจุดตัดบนแกน x ค่ะ เหมือนเดิมเลย ถ้า x เป็น 90 y ในที่นี้จะเป็น 0 ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็น1สมการแล้วนะคะ ต่อมาเป็นสมการที่2ค่ะ คิดเหมือนกันเลย ตั้งสมการขึ้นมาเหมือนกัน 1x บวก 3y เท่ากับ 300 ค่ะ ในที่นี้ก็เหมือนกัน หาจุดตัดบนแกน y เราก็จะแทนค่า x ด้วย 0 ก็จะได้เป็น1คูณ0บวก 3y เท่ากับ 300 เท่ากับเอานะคะ ค่ะ มัน0คูณอะไรก็ได้0ค่ะ ดังนั้น y จะเท่ากับ 300 หาร 3 ค่ะ y เดียว จะเท่ากับ 100 ค่ะ ตอนนี้เราได้ค่า y แล้วนะคะ ต่อมาเราจะหาจุดตัดบนแกน x ค่ะ สมการเดียวกันเลย ค่ะ โดยในที่นี้เราจะแทนค่า y ด้วย0นะคะ ก็จะเป็น 1x หรือ x เดียวก็ได้ บวกกับ 0คูณ y คูณ y นะคะ เท่ากับ 300 ดังนั้น x เดียว ก็จะเท่ากับ 300 ค่ะ เราก็จะมาสรุปจุดตัดบนแกนเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากจุดตัดบนแกน y ค่ะ เมื่อ x เป็น 0 ค่ะ y จะเป็น 100 ค่ะ เหมือนกัน แต่เมื่อ x เป็น 300 y จะกลายเป็น 0 ค่ะ ตอนนี้เราได้จุดตัดของทั้ง2เส้นแล้วนะคะ หลังจากที่เราหาจุดตัดบนแกน x และแกน y ของทั้งสองสมการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปวาดเป็นกราฟนะคะ เริ่มจากสมการแรก 2x บวก y เท่ากับ 180 ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้กราฟของสมการ 2x บวก y เท่ากับ 180 นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จากโจทย์ค่ะ ภายใต้เงื่อนไขน้อยกว่าหรือเท่ากับ 180 เราก็จะได้แรงเงาไปด้านซ้ายมือนะคะ เหมือนกันสมการที่ 2 ค่ะ 1x บวก 3y เท่ากับ 300 ค่ะ เราก็จะได้กราฟเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันค่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 300 ค่ะ ก็จะแรงเงามาด้านซ้ายเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็จะนำทั้งสองกราฟมารวมกันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาหาจุดยอดมุมค่ะ ก็จะได้เป็นทั้งหมด 4 จุดนี่ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เรารู้ว่ามีจุดยอดมุมอยู่ 4 จุดนะคะ แต่เรารู้เพียงแค่ 3 จุด เรายังขาดอีก 1 จุดที่เราต้องการจะหาค่านะคะ เราจึงต้องมาแก้สมการค่ะ โดยเราจะตั้งให้สมการ 2x บวก 1y เท่ากับ 180 เป็นสมการที่ 1 ค่ะ ส่วนสมการ 1x บวก 3y เท่ากับ 300 เป็นสมการที่ 2 ค่ะ ต่อมาเราก็จะทำให้ค่า x หรือค่า y เท่ากันเพื่อจะได้ หาค่าอีกตัวหนึ่งนะคะ โดยในที่นี้เราจะ หาค่า x ให้เท่ากันค่ะ โดยการที่นำเอา 2 ไปคูณสมการที่ 2 ค่ะ 2 ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็น 2 คูณ 2x ก็จะเป็น 2x บวกกับ 3 คูณ 2 เป็น 6y เท่ากับ 2 คูณ 3 เป็น 600 นะคะ ตอนนี้ก็จะได้ขึ้นมาเป็นสมการที่ 3 ค่ะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็จะนำสมการนะคะ มาหาค่าการเป็นสมการ 2สมการ 3 ค่ะ ลบกับสมการ 1 ค่ะ เมื่อ 2x ลบ 2 ก็จะหมดไปค่ะ 6y ลบ 1y ค่ะ ก็จะเหลือ 5y 5y เท่ากับ 600 ลบ 180 จะเหลือ 420 ค่ะ ค่ะ y เดียวจะเท่ากับ 420 หาร 5 หรือ y เดียวเท่ากับ 84 ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ค่า y แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาหาค่า x กันนะคะ โดยที่เราจะนำค่า y ไปแทนในสมการที่ 1 ค่ะ แทนในสมการที่ 1ค่ะ ก็จะได้เป็น 2x บวก 1 คูณ y 84 นะคะ เท่ากับ 180 ค่ะ ดังนั้น 2x จะเท่ากับ 180 ลบ 84 ค่ะ 2x จะเท่ากับ 96 ค่ะ ดังนั้นเราจะ x เดียวเราจะได้เท่ากับ 48 ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้จุดยอดมุมจุดที่ 4 แล้วนะคะ มีค่า x เท่ากับ 48 แล้วก็ y เป็น 84 ค่ะ เนี่ยก็ได้ค่าหมดทั้งหมดแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เราหาจุดตัดทั้ง 4 จุดได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มหาคำตอบของโจทย์นะคะ ที่ถามว่าควรผลิตอย่างละกี่ใบใน 1 วัน จึงจะได้กำไรสูงสุดค่ะ โดยใช้สมการ p เท่ากับ 1x บวก 1.2y นะคะ ค่ะ เราก็จะมาแทนค่ากันค่ะ ในข้อนี้ค่ะ จุดยอดมุมแรกนะคะ ก็คือ 0 0 ค่ะ 0 คูณแล้วก็ได้ 0 คำตอบข้อนี้จึงได้กำไรเป็น 0 ค่ะ ต่อมาค่ะ ค่า x คือ 0 โดยแทนในสมการก็จะได้ 0 ค่ะ ต่อมาค่า y ค่ะ แทนด้วย 100 ค่ะ 1.2 คูณ 100 ก็จะได้ 120 ค่ะ กำไรของจุดยอดมุมที่ 2 ก็จะคือ 120 ค่ะ ต่อมาจุดยอดมุมที่ 3 ค่ะ 90 ไปเป็นแทนค่า x คูณ 1 ก็จะได้เป็น 90 ค่ะ 0 คูณอะไรก็จะได้ 0 ค่ะ กำไรของจุดที่ 3 ก็จะได้ 90 ค่ะ ต่อมาจุดที่ 4 ค่ะ นำค่า 48 นะคะ ไปคูณ 1 ก็จะได้ 48 บวกกับ 84 คูณ 1.2 ค่ะ ก็จะได้เป็น 100.8 ค่ะ ดังนั้นจุดยอดมุมที่ 4 ก็จะได้กำไรเป็น 148.8 ค่ะ ค่ะ จากโจทย์ถามว่าเราควรผลิตอย่างละกี่ใบจึงจะได้กำไรสูงสุดนะคะ เราก็จะได้คำตอบที่ว่า ควรผลิตจานจำนวน 48 ใบ และชาม 84 ใบ จะได้กำไรสูงสุด 148.8 บาทค่ะ ค่ะ โจทย์ข้อนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการทดสอบสมมติฐานไคสแควร์ค่ะ ซึ่งเรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันเลย โจทย์ตัวอย่างของเรานะคะ บริษัทผลิตผ้าขาวม้ารายหนึ่งค่ะ ต้องการทราบสีของผ้าขาวม้าที่มีความสัมพันธ์กับอายุของผู้ใช้หรือไม่ จึงเลือกตัวอย่างชายช่วงอายุ 20-40 ปี และอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ มาช่วงอายุละ 500 คนค่ะ แล้วก็สอบถามสีที่ใช้ดังนี้เลยค่ะ นี่ค่ะตารางก็แบ่งเป็นตารางแบ่งเป็นช่วงอายุ 20-40 ค่ะ จะมีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ สีของผ้าขาวม้าที่ชอบค่ะ กับช่วงอายุ 40 ปี จะมีสีเข้มกับสีอ่อนเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นรวมนะคะ อันนี้ก็เป็นรวม ช่วงอายุคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรวมสีของผ้าขาวคนที่ชอบสีผ้าขาวม้าสีเข้มกับสีอ่อนค่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ยเขาก็บอกว่าจงทดสอบสมมติฐานว่าความชอบสีของผ้าขาวม้า ไม่มีความสัมพันธ์กับช่วงอายุของผู้ใช้ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่ 1 เลย คือการตั้งสมมติฐานนะคะ การตั้งสมมติฐานของเราก็คือ h 0 ค่ะ p เท่ากับ 0 หรือว่าตัวนี้นะคะก็หมายความว่า ความชอบสีของผ้าขาวม้าค่ะ ไม่มีความสัมพันธ์กับช่วงอายุของผู้ใช้นะคะ กับอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ เป็น h 1นะคะ p ไม่เท่ากับ 0 หมายถึงความชอบสีของผ้าขาวม้าค่ะ มีความสัมพันธ์กับช่วงอายุของผู้ใช้นะคะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนที่ 2 กันเลย ขั้นตอนที่ 2 เนี่ยเป็นการกำหนดนัยสำคัญค่ะ ซึ่งอัลฟาของเราเนี่ยโจทย์กำหนดให้อัลฟาเท่ากับ 0.05 ค่ะ ในบทนี้นะคะอัลฟาจะไม่มีทางหารสองเด็ดขาดเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาขั้นตอนที่ 3 เลย เป็นการคำนวณค่ะ คำนวณการทดสอบสมมติฐานนะคะ สูตรแรกที่ใช้นั่นก็คือสูตร E ค่ะ สูตร E ตัวนี้เป็นการหาความถี่ของข้อมูลในตารางนะคะ ค่ะ นี่ E เท่ากับ R I ส่วน C J หารด้วย N ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า R คืออะไร C คืออะไร และ N คืออะไร เรามาดูจากตารางเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ R คือแถวในแนวนอนค่ะ แถวในแนวนอนนี้นะคะ แถวแรกค่ะ นี่ตัวนี้ R รวม 500 นี่คือ R 1 ค่ะ อันนี้ R 1 ค่ะ อันนี้แถวที่ 2จึ๊บเป็น R 2 ค่ะ R 2ต่อไปเรามาดู C C หมายถึงคอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ก็คือในแนวตั้งสีเข้มค่ะ ข้อมูลเรามี 2 ชุดนะคะ C อันนี้ก็เป็น C 1 อันนี้ก็เป็น C 2 ค่ะ ซึ่งทางสองข้างเนี่ยเราต้องรวมเป็น n ให้ได้เท่ากันทั้งสองอันนี้ 466 บวก 533 ก็ได้เท่ากับ 1,000 ค่ะ ส่วนเป็นโรหรือแถวเนี่ย 500บวก500 ก็เป็น 1,000 ฉะนั้นตัวนี้เป็น n ค่ะ ดังนั้นเราได้ตัวเลขแล้วนะคะ มาแทนค่าในสูตรเลย ตรงนี้ ค่ะ เรามาแทนค่าในสูตรเลยนะคะ e 1 1 e 1 1 ก็คือเอา r ได้มาจาก r 1คูณกับ c 1หารด้วย n ค่ะ นี่นะคะ r 1ของเราเท่ากับ 500 ค่ะ 500 คูณด้วย c 1 466 หารด้วย 1,000 ค่ะ ค่ะ คิดอย่างรวดเร็วค่ะ เราได้ 233 ค่ะ อัจฉริยะมากนะคะ E ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหา e 1 2 กัน e 1 2 ของเรานะคะ ได้มาจาก R 1 C 2ค่ะ R 1ของเราเท่ากับ500ค่ะ คูณ C 2ของเรา534ค่ะ หารด้วย N ค่ะ 1,000 N 1,000 คิดอย่างรวดเร็วค่ะ267ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็น E 2 1ค่ะ E 2 1ได้มาจาก R 2ค่ะ R 2เท่ากับ500คูณกับ C 1 466ค่ะ466หาร N ค่ะ N ของเราเท่ากับ1,000ค่ะ เท่ากับ233ค่ะ ต่อไป E 2 2ค่ะ ก็คือ R 2คูณกับ C 2ค่ะ R 2ของเราได้มาจาก500ค่ะ คูณกับ C 2นะคะ534 534หารด้วย N 1,000ค่ะ เท่ากับ267ค่ะ ค่ะ ซึ่งสูตร E ตัวนี้เนี่ยที่เราหาเนี่ยเราจะต้องไปแทนค่าในสูตร x กำลังสองค่ะ สูตร x กำลังสองนะคะ เท่ากับผลรวมของ O I J ลบ E I J หารด้วย E I J ค่ะลายมือสวยมากนะคะ ค่ะ ทีนี้ ผลรวมของ E I J เรางงใช่ไหมคะว่า E O นี่มาจากไหน O นี่คือความถี่ของข้อมูลด้านในตารางค่ะ ดูจากตรงนี้ได้เลย ตรงตัวนี้ค่ะคือ O O 1 1 ก็คือมาจาก O แถวของ R 1กับ C 1นะคะ อันนี้ก็เป็น O 1 2อันนี้ก็เป็น O 2 1อันนี้ก็เป็น O 2 2ค่ะ นี่ค่ะ มาแทนค่าทีละตัวเลย ตัวนี้ O 1 1ของเราเท่ากับ3อ้อมียกกำลังสองด้วยค่ะอย่าลืม ห้ามลืมเด็ดขาด322ค่ะ ลบกับ EIJ 11 EIJ 11เราคิดได้233ค่ะ ยกกำลังสองนะคะ หารด้วย233ค่ะ แล้วก็เอามาบวกกันค่ะ บวก ทีนี้บรรทัดไม่พอต่อตรงนี้เลย บวกกับ EIJ 12 EIJ เอ้ไม่ใช่ O บวกกับ O 12 O 12ของเราได้172ค่ะ ลบกับ E 12 E 12เราได้267ยกกำลังสองหารด้วย267ค่ะ บวกกับ OIJ 221นะคะ OIJ 21ของเราก็เท่ากับ138ลบ E 21เหมือนกันค่ะ E 21ของเราได้233ยกกำลังสองค่ะ หารด้วย233ค่ะ ได้3ตัวแล้วต่อไปตัวที่4ค่ะ ตัวที่4ก็เป็น E 22 O 22ค่ะ O 22ของเรานะคะก็คือ362ค่ะ ลบกับ E 22ค่ะ ก็คือ267ค่ะ ยกกำลังสองหารด้วย267ค่ะ ซึ่งบวกลบคูณหารยกกำลังสองอย่างรวดเร็วของเราได้เท่ากับ145 0.07 นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็น x กำลังสองเราได้แล้ว ต่อไปค่ะ เราก็มา ทำในขั้นตอนที่ 4 กัน ในขั้นตอนที่ 4 นี้ก็คือการหาค่าของ L alpha นะคะ ค่ะ ค่า alpha ใน x กำลังสองของเรานะคะ ก็คือกำหนดนัยสำคัญที่ 0.05 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือมีสูตร r ลบ1ค่ะ แล้วก็เป็น c ลบ1นะคะ ซึ่ง r ก็คือจำนวนแถวค่ะ c ก็คือ จำนวนคอลัมน์นะคะจำนวนแถวของเราเนี่ย ข้อมูลของเราเนี่ย มีข้อมูลอยู่ 2 แถวคือ 2 ช่วงอายุค่ะ ก็แทนค่าเลยเป็น2ลบ1นะคะ 0.05 ค่ะ ตัวนี้ส่วนคอลัมน์เราก็มีสีอยู่2โทนก็คือสีเข้มกับสีอ่อนค่ะ ก็คือ 2 อันนี้ก็เป็น2ลบ1ค่ะ ลบ ก็เหลือ 1 กับ 1 1คูณ1ก็เหลือ 1 1 กับ 0.05 ดังนั้นเราไปเปิดตารางเลยค่ะ ที่ 0.05 แล้วก็ 1 นะคะ ก็จะได้ 3.841 ทีนี้เรามาวาดกราฟกันเลยค่ะ ที่ขั้นตอนที่ 5 นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ 4 ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เนี่ยเราก็วาดกราฟ ซึ่งกราฟใน สวยมากกราฟ แป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งกราฟ ในบทนี้นะคะ มันก็จะมีลักษณะที่ เฉียงมาทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ที่เราหาค่าอัลฟามาได้นะคะอัลฟาของเรา จะอยู่ที่ 3.841 ค่ะ และส่วน x กำลังสองที่เราหาได้นะคะ มันตกอยู่ในส่วนของพื้นที่แรงเงาค่ะ ก็คือ 145.07 ค่ะ เขตแรงเงาเป็นเขตพื้นที่ปฏิเสธ H0 ค่ะ เศษ H0 นะคะ ส่วนเขตที่ไม่ได้แรงเงาตัวนี้เป็นเขตยอมรับ H0 ค่ะ ก็สรุปคำตอบนะคะ สรุปคำตอบได้ว่า ดูจากสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตอนแรกค่ะ ปฏิเสธ H0 หมายความว่ามันยอมรับ H1 ฉะนั้นเราก็สรุปคำตอบเลยค่ะ สรุป ปฏิเสธ H0 คือ สี ของ ผ้า ขาวม้า มี ความสัมพันธ์นะคะ กับ ช่วง อายุ ของ ผู้ใช้ค่ะ จบอย่างสวยงามขอบคุณ
หน้าตาเธอดูฉลาดขึ้นเยอะเลยนะชลลี่
ฮ่าฮ่า ขอบคุณมากนะ อารียา
ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้ายทำไมยังดึงดังทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขาเพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตา เสียดายเวลาให้เขารังแกใจ แววตา เธอบอกไม่เหลือเยื่อใย เลยอยากจะทิ้งกันไป กับใคร ที่ใจ
นี่ชลลี่
ค่ะคุณแม่
ทำไมแกถึงไอคิวต่ำอย่างนี้
มาตื่นเต้น
ธรรมนาผล
คุณหญิงแม่ทำไมต้องว่าหนูขนาดแรงขนาดนี้
ลูกเสียใจที่ไอคิวติดคุณแม่นี่ชลลี่
ฉันโดนคุณหญิงแม่ด่าเลยฉันว่าโง่เรื่องวิชาสแตท
ไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม